ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงวันนี้พบกันประจำวันอาทิตย์ วันที่ 30 เดือนที่ 5 ในหัวข้อเรื่อง ในพระคริสต์คุณได้ชัยชนะ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม ยอห์นบทที่ 16 ข้อที่ 33 เราบอกเรื่องนี้กับพวกท่าน เพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่จงมีใจกล้าเถิด เพราะว่าเราชนะโลกแล้ว ยอห์นบทที่ 16 ข้อที่ 33 พี่น้องคะ ในพระธรรม1ยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 5 โดยพระวิญญาณยอห์นถามว่า ใครล่ะที่มีชัยเหนือโลก และยอห์นได้ตอบคำถามนั้นทันทีว่าไม่ใช่ใครอื่น คือคนที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้านั่นเอง ในโลกนี้มีความหิวโหย ความยากจน ความไม่มั่นคง ความเจ็บป่วย และโรคภัยไข้เจ็บ ความตาย และความมืดมิดอยู่ แต่คุณอยู่ในพระคริสต์จงคงอยู่ในพระคริสต์ต่อไป เพราะว่าในพระคริสต์คุณได้เอาชนะซาตาน โลกและระบบที่ล้มเหลวของมัน หรือแม้แต่การถูกครอบงำด้วยปัญหา ความเศร้าโศก ความทุกข์ยาก และอิทธิพลที่เสื่อมทรามในโลก เมื่อคุณมองออกไปข้างนอก พระคริสต์เท่านั้นที่คุณจะเห็น พระองค์กล่าวว่าในตัวเรามีสันติสุข จงมีกำลังใจ นั่นคือพระคำของพระองค์สำหรับคุณ จงยอมรับไว้ และทันใดนั้นคุณก็ตระหนักว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ ที่สามารถทำให้คุณผิดหวังได้ พี่น้องคะ จึงไม่น่าแปลกใจที่พระองค์ตรัสว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย ท่านอยู่ฝ่ายพระเจ้า และชนะพวกเขาแล้ว เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงอยู่ในพวกท่าน ยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลก 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 4 ได้เปิดเผยถึงชัยชนะของพระองค์ไว้ นี่คือเหตุผลที่เราตื่นเต้นตลอดไป เกี่ยวกับการประกาศข่าวประเสริฐ และทำให้ความรักและความชอบธรรมของพระคริสต์เป็นที่รู้จัก ผู้ใดจะรู้ความจริงนี้และเงียบอยู่ได้ พี่น้องคะ คนทั้งโลกจำเป็นต้องรู้ว่ามีนามหนึ่งที่อยู่เหนือนามทุกนาม และวิญญาณชั่วทุกตัวต้องก้มกราบพระนามนั้น โรคภัยไข้เจ็บก็ต้องหลีกทางให้แก่พระนามนั้น ความยากจนหมดโอกาสต่อพระนามนั้น พวกเขาจำเป็นต้องรู้ว่ามีความสำเร็จในชีวิตที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจของโลก สันติสุข และความเจริญรุ่งเรืองที่แท้จริง พบได้ในพระคริสต์เท่านั้น นี่คือหน้าที่ของคุณ จงปฏิเสธที่จะเงียบ พี่น้องคะ จงเปิดปากของคุณ และเป่าประกาศข่าวประเสริฐอย่างอิสระ และกล้าหาญให้คนที่มาเกี่ยวข้องกับคุณรู้ว่า ความรอดมีอยู่ในพระเยซูคริสต์เท่านั้น บอกให้เขารู้ว่าพระเจ้าไม่ได้โกรธพวกเขา และตอนนี้พวกเขาสามารถโอบกอดชีวิตผ่านทางข่าวประเสริฐได้ อย่าเงียบ ขอบคุณพระเจ้า ให้เรากล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ องค์พระผู้เป็นเจ้า พระคำของพระองค์ในหัวใจของข้าพระองค์ เผาไหม้อยู่ในกระดูกของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ปฏิเสธที่จะยึดไว้และเงียบ ด้วยความกล้าหาญ ข้าพระองค์ทำให้ข่าวดี เรื่องฤทธิ์อำนาจแห่งการช่วยให้รอดของพระเจ้า เป็นที่รู้จักแก่ผู้คนในโลกของข้าพระองค์ และผ่านทางข้าพระองค์ ไฟแห่งข่าวประเสริฐกำลังลุกลาม อย่างรวดเร็ว ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระวจนะแห่งความจริงวันนี้เปิดเผยกับเราว่า คนที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้านั้นมีชัยชนะเหนือโลกนี้ พี่น้องคะ แม้โลกนี้จะเต็มไปด้วยสิ่งที่ทำให้เรานั้นต้องเผชิญกับความยากลำบากหลายอย่าง แต่ว่าเมื่อคุณอยู่ในพระคริสต์ พระองค์ทรงสำแดงชัยชนะนั้นแก่เราแล้ว นี่คือสิ่งที่คุณต้องตระหนัก ว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่สามารถทำให้คุณผิดหวังได้ เพราะพระองค์ทรงกล่าวและยืนยันว่าพระองค์เป็นสันติสุขแท้ที่อยู่ในชีวิตของเรา จงคงอยู่ในพระคริสต์ต่อไป เพราะว่าในพระคริสต์คุณได้เอาชนะซาตาน โลก และระบบที่ล้มเหลวของมันแล้ว ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องคะ ผลแห่งการไถ่ของพระคริสต์เพื่อผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์นั้นสำเร็จแล้ว นั่นคือเป็นสวัสดิภาพและการพักสงบฝ่ายวิญญาณ เมื่อมีสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้า คุณจะพบกับสันติสุขแท้ทั้งสิ้น ซึ่งเป็นของขวัญจากพระองค์ และสันติสุขแท้ของพระเยซูนั้นเป็นและมีอยู่จริงในพระนามของพระองค์นะคะ พี่น้องคะ คนทั้งโลกจำเป็นต้องรู้ว่ามีนามหนึ่งที่อยู่เหนือนามทุกนาม และวิญญาณชั่วทุกตัวต้องก้มกราบพระนามนั้น ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ก็ต้องหลีกทางให้แก่พระนามของพระองค์ หรือแม้แต่ความยากจน หมดโอกาสต่อพระนามนั้น พี่น้องคะ คนในโลกนี้จำเป็นต้องรู้ว่ามีความสำเร็จในชีวิต ที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจของโลก หรือสภาวะของโลกนี้ สันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองที่แท้จริง พบได้ในพระคริสต์เท่านั้น และนี่คือหน้าที่ของคุณ จงปฏิเสธที่จะเงียบ จงเปิดปากของคุณและเป่าประกาศข่าวประเสริฐอย่างอิสระและกล้าหาญ ให้คนที่มาเกี่ยวข้องอยู่ในชีวิตของคุณนั้น รู้ว่าความรอดมีอยู่ในพระเยซูคริสต์เท่านั้น บอกให้พวกเขารู้ว่า พระเจ้าไม่ได้โกรธพวกเขา พระเจ้าทรงให้อภัยเขาแล้วทั้งสิ้น เขาสามารถที่จะโอบกอดชีวิตผ่านทางข่าวประเสริฐได้ นี่คือความรอดที่เขาควรจะได้รับ พี่น้องคะ นี่คือพันธกิจที่ยิ่งใหญ่ และพระองค์ทรงจ่ายราคาแล้ว และเราเป็นผู้นั้นที่จะนำข่าวดีไปสู่ในโลกนี้ ขอให้เราที่จะมีจิตใจที่กล้าหาญ และให้เราประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ ให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้านะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์